ฉันดีเทเตรียมตัวสวัสดีครับสวัสดีค่ะโอ้โหแล้วสวัสดีปุ๊บมีคล้องรับเลยสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับอยู่ที่วัดศรีมงคลใต้นะครับอยู่แม่น้ำโขงฝั่งใต้นะครับซึ่งฝั่งนี้เป็นเมืองมุกดาหาร เราอยู่ที่วัดที่มีอายุเก่าแก่ร่วมปลายสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ,รบเป็นวัดที่เจ้าเมืององค์แรกของมุกดาหารเนี่ยที่ได้ประธานจากพระเจ้าตากสินให้พระราชทานให้เป็นเจ้าเมืองเลย<ช>ก็คือท่านได้สร้างวัดนี้มาเพราะว่าเจ้าเมืององค์แรกเนี่ยท่านอพยพมาจากฝั่งโขงนะครับซึ่งฝั่งลาวฝั่งไทยเป็นพี่น้องกันอันนี้ยืนยันชัดเจนี่ดีครับเดี๋ยวก่อนที่จะ มีรายละเอียดเพื่อนๆจะน้อยอย่ที่บ๊วทักไทยเพื่อนๆที่อยู่ตรงนี้ก่อนโอ้ขอบคุณครับพี่เพื่อนน้อยไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาแล้วไม่ทันไงแล้ว,ลวเขาอยากสวัสดีครับ,รบผมทุกคนนะครับมีใครบ้างไม่รู้เมื่อกี้ก็อยู่สักร้อยสองร้อยวันนี้นะครับ <ๆ S 1> เราบอกเลยว่าเราจะมีการไลฟ์หลายๆครั้งเนื่องจากว่าเป็นการบันทึกไว้เพื่อความแบบว่าอ้บรรยากาศสดๆเลยว่าใครที่ช่วงหน้าเข้าพรรษาแบบนี้ทำบุญที่ไหนเราจะบอกว่าทำบุญที่ไหนดี ที่นี่ทาบุญที่นี่ได้พุทธคุณอะไรแ้วเราจะเอา<ส>โมชั่นดีเทคดีเทคเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วคือเราไปส่องผีมาเยอะแล้วเอากล้องมาส่องเอากล้องมาส่องเทวดาบ้างมาส่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับทีนี้เนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่วัดศรีมงคลใต้นะครับซึ่งเป็นตามชื่อเลยครับวัดศรีมงคลพี่น้องชาวมุขดาหารหรือใครที่อยู่ในบริเวณแถวๆนี้มาได้ก็คือ นั่นคือความประสงค์ของวัดศรีมงคลที่ตั้งเนี่ยเนื่องจากว่า,าพระเจ้าเหมือนเจ้าเมืององแล้งและนะถ้าจะไม่ผิดชื่อชื่าาออ่คือท่านเจ้าเมืององแรกมาเนี่ยครับแล้วท่านก็มาถึงแล้วท่านเจอต้นตาลเจ็ดยอดต้นตาลที่ขึ้นเดียวๆเนี่ครับมีเจ็ดยอดเหมือนพญานาคเจ็ดเศียรเออมหัศจรรย์มากครับ ก็เลยแล้วเห็นมีสิ่งต้นตาลเจ็ดยอดเนี่ยขึ้นอยู่ตามกลางซากอิฐประหลักหักพังแล้วก็มีพุพิทธรูปอยู่เจ้าเมืองตอนนั้นท่านยังไม่ได้เป็นเจ้าเมืองนะท่านย้ายไปจากฝั่งลาวแล้วท่านมาถึงฝั่งไทยคือลาวไทยพี่น้องกันฝั่งนู้นน่าจะเกิดความลาบากถ้าเราไปไล่ดูจริงๆหงน่าจะเป็นแบบมีสงครามมีอะไรอย่างเงี้ยฝั่งนู้นเขาย้ายมายอยู่ฝั่งนี้ซึ่งแม้ัางหงแม้ว่าจะว่างแต่ว่าไม่ไกลเกินที่จะจะมาอยู่ร่วมกัน พอท่านมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บท่านก็เริ่มเห็นปฏิหารท่านก็เลยสร้างวัดศรีเมืองนะครับแล้วก็มีปฏิหารสองครั้งเราไปอ่านตามประวัติดูได้ค่ะนี่พระพระประธานในพระบูชดนี้มีชื่อว่าอะไรครับทราบไหมครับหลวงพอ่อใหญ่ใช่ไหมอาใช่หลวงพ่อหลวงหลวงพ่อหลวงไม่เป็นไรครับหลวงพ่อหลวงนะครับซึ่งที่นี่สวยงามมากครับ<ม>เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแค่นี้เรารู้สึกแบบเออ<ม>เย็นใจเล<ม>นเป็นยังไงบ้างครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เยอะมากเลยค่ะทาไมเลนถึงให้พี่หรือว่าเลือกให้เรามาไหว้ที่นี่ทีแรกคือเราเดินทางมาเมื่อเช้านี่เองนะครับเดินทางมาเมื่อเช้านี่ออกจากบ้านถึงสนามบินหกโมงเช้ามาถึง<ไ>ที่นี่โน่นนี่กว่าจะมาถึงมุกดาหารนี่ก็ใช้เวลานี่คือสดสด,สด,สดละ ทำไมถึงเลือกที่นี่เป็นที่แรกครับวัดศรีงมงคลใต้คือเรนก็เชื่อว่าที่นครพนมก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วแต่ที่มุกดาหารก็ศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกันคือส่วนใหญ่แล้วคนที่มา,าทางแถบอีสานใต้เนี่ยค่ะนะคะก็จะไปนครพนมกันนะคะกับยางีสัสนทคราสนะคะแต่หงลืมไปว่ามุกดาหารก็เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งที่อยู่แถบลุ่มแม่น้ำโขงและก็มีความศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกันค่ะอ,อย่างเช่นอย่าง ต่อไปเนี่ยเดชจะพาไปกราบเ,เจ้านางสองพี่น้องนะคะก็คือเดนจะเรียกว่าเจ้าแม่สองนางหรือว่าเจ้านางสองพี่น้องนั่นเองศาลแห่งนี้ก็เป็นศาลที่ศักดิ์สิทธิ์มากมีอายุประมาณเกือบ300ปีเช่นเดียวกันนะคะซึ่งเป็นลูกเทวันลูกเท,กทีีที่คอยดูแลปกปกักษรักษาเมืองลุกดาหารและชนบุคคลทั้งหลายลูกหลานชาวลุกแมน้องโขงทั้งหมดด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็ที่นี่เพื่อให้ภาพสวยงามน,นะครับเดี๋ยวเรายืน เพราะว่าเราอยากให้เห็นพระประธานท่านสวยมากก่อนเดี๋ยวเพราะฉะนั้นเพิ่ื่อนว่าใครดีเทคได้แล้วครับตรงๆเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยเฝ้าประตูเนี่ยค่ะที่เราจะเห็นเทวดาที่ผนวกอยอยู่ในนั้นยังไงดีเนี่ยยังไงดีเนี่ยทักทายยเราด้วนะะะคอ่มามาดูครับไม่ต้องขยับโจไม่ต้องขยับโจห่อยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้คุณกิบมาใส่คุณกิบคุณกิบมาที่อะไรบ้างครับตรงนี้อันนี้เขาจะอยู่ซ้อนพี่โจอีกทีนะโจโจไม่ต้องขยับนะ ให้ดูให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าคือนี่คือเทวดาที่เฝ้าประตูว้าวแต่ที่เหลือข้างขวาข้างซ้ายเนี่ยจะเป็นเด็กนะครับแต่นี่คือเทวดาเฝ้าประตูเอากล้องเอากล้องพี่เอากล้องเลยลองดูเลยไม่เป็นไรดิไม่ไม่คือกลัวขยับแล้วไม่เจอพอี่กลัวกลัวขยับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหายเจอครับถ้าท่านอยู่ตรงนั้นนะโจบเรียบร้อยแล้วโอเคาก ท่านเป็นเด็กเหรอครับหรือยังไงครับหรือตัวตัวเล็กที่คอยเข้าอยู่ตรงประตูด้านนี้ค่ะท่านอยู่มานานแล้วนะคะจากพระพินตอนนี้เดี๋ยวให้คุณกิจนะครับคุณกิจเดินไปข้างหน้าครัเรามาตรงนี้นะครับลองดูด้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวผมเช็คตรงนี้ก่อนโอ้เลนบอกว่าอยู่ตรงนี้ก็มีใช้ระยะเวลาหน่อยนะครับ ดได้เลยจับได้แล้วผมจะบอกไม่เป็นไรครับคุณจับไปเลยครับคุณผู้ชมนี่จะเห็นว่าเราจะได้เห็นว่านี่คือสดเลยนะครับนี่สดสุดๆ <c oughs> บางคนบอกว่าอยากดูสดนี่เราก็ทําให้นะครับสําหรับสายบุญที่อยากมาทําบุญที่มุติอาหารวัดศรีมงคลใต้เป็นหนึ่งที่ที่เราแนะนําน,นะครับนี่เราเจอที่ฐานพระแล้วเนาะว <c oughs> ุ้ยว <c oughs> ุ้ยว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 ุ้ย จะจับฉันเหรอจะจับฉันเหรอจะจับฉันได้ไหมเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาซีรีส์จิท่าแต่งกายยังไงครับคือท่านแต่งเป็นชุดเหมือนแบบชุดโบราณนะคะออย่างผู้ชายท่านนี้ค่ะจะใส่เป็นเหมือนคล้ายจงกระเบนนะครับแล้วก็เลนเห็นแบบมีผ้าพวกที่หัวค่ะแต่จะไม่ใส่เสื้อแล้วก็จะมีสังวานค่ะแต่เป็นสสีขาวหน้าตาท่านเป็นยังไงครับคือเป็นผู้ชายหน้าเข้มเข้ค่ะหล่อหล่อย่ค่ะเลนพูดไปเลนพูดไปแล้วท่านแล้วไงต่อครับเเป็นผู้ชายหน้าเ ก็ปากเนี่ยค่ะจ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 ะไม่ใหญ่มากค่ะก็คือจะอยู่ตรงนี้ค่ะถ้า,าอย่างไร <G NG S 2> เ<ล>นี่ยท่านใส่สองว่ายังไงเรียนชีคือเนี่ยค่ะชุดสองวา่าจะอยู่ตรงนี้ของท่านนะคะแล้วถ้าใส่โจกกระเบน,นะคะ่ะเพือท่านยืนอยู่นะคะแล้วท่านก็เหมือนแบบจะจับฉันได้เหรอจะจับฉันได้เหรอจริงๆท่านก็วิ่งซีไปเลยอยู่ในนี่นี่มีอยู่นี่มีนี่อีกใช่ค่ะใช่จริงๆมีหลายท่านมากเลยนะคะนี่คือนี่คือใครฮะนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแลหลวงพ่อใหญ่ที่นี่ค่ะอ๋อสาธุ าทูนะคะแแล้วาต่กานี้จะเป็นผู้ชายและนี่จะเป็นผู้หญิงนะคะอ๋อนี่ผู้หญิงจริงๆแล้วท่านไม่ได้เข้าไปใกล้คือท่านอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกครับใช่อันนี้อยู่ข้างนอกครับเพราะว่าเพราะถ้าเกิน2เมตรเราก็จะจับไม่ได้มีโอ้ยมีอีกมีอีกท่านหนึ่งค่ะอันนี้จะเป็นสิ่งศิลป์ที่เป็นตรงประธานพระอมาดาคอยคอยดูแลพระท่านนี้อยู่ค่ะอ๋อค่ะเหมือนจะคอยปกป้องเพราะว่าเรนจะบอกว่ามีหลายๆครั้งนะคะที่ท่านเล่าหนูฟังว่ามีหลายๆครั้งที่ มีคนเล่นของโดยการปล่อยของเข้ามาในหลวงพ่อเพื่อที่ต้องการอยากจะขโมยของขโมยหลวงพ่อไปหรือว่าโขโมยทองคำที่อยู่ในนี้ไปอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วก็องเนี้ยค่ะจะเป็นสิ่งศิษย์ที่คอยดูแลปกป้องพระพุทธรูปแล้วก็สิ่งศิษย์ที่วัตถุมงคลที่อยู่ในที่นี้ค่ะโอ้สาธุสาธุว้าวเอาแล้วกรับพร้อมท้าได้เห็นความสวยงามคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปกร,รบาบอ่ ปฏิบัติ treats, ที่คิดดีทําดีพูดดีปฏิบัติดีเลยค่ะดังนั้นคือท่านก็อยากจะให้เราได้ทราบว่าท่านมีตัวตนจริงตอนแ,อนแอนนรกท่านก็สงสัยเอออะทำอะไรกันน <c oughs> ี่คืออะไรเพราะว่ามีพลังงานออกมาจากเครื่องนี้ว้าวเลยพยายามเหมือนพลังงานจะวุ้จะจับท่านก็บอกจะจับชันได้แล้ววิ่งอย่างเนี้ยค่ะก็คือตัวตัวอีฟเลต์กับ เขาส่งปเ,เป็นคอยเขาคกับคันกันจะรู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างมาช่เป็นของหรือเปล่าเป็นอะไรอย่างนี้หรือปเปล่าเพื่อแฟนๆเราเวลาทำบุญทำยังไงครับเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานดีๆแบบนี้ทำาไงดีครับคือตั้งเจตพิฐานรับบุญบารมีนะคะกำหนดจิตให้ถึงแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยกา,ยการกาหนดที่หน้าผากตรงนี้นะคะเพ่ยงถึงด้านหน้าหลับตาหรือลืมตาหลับตาค่ะตรงนี้จะเป็นประจุพลังงานเพื่อจะรับพลังงานบวกเข้าสู่ร่างกายอีกทีหนึ่งจะทำให้หายจากการเจ็บป่วยได้ไข้เป็นสิริมงคลแก่ตัวเองด้วย เราจะรู้สึกถูกน่วงหน้าผาขึ้นมาทันทีเวลาสถานที่ต่อยเป็นสถานที่แรงแรงแล้วยังไงต่อครับหลังจากกําหนดจิตตรงนี้ว่าเปิดจิตเปิดใจเปิดตาเปิดมือเปิดตาที่3นะคะแล้วก็กาหนดจิตว่าขอให้ข้าพเจ้าจงได้รับพลังงานบุญบารมีนี้อันเป็นสีมงคลพลังงานบวกพลังงานทิพย์แก่สิ่งศิที่อยู่เบื้องหน้าที่วัดสีมงคลใต้ที่นี่แห่งนี้นะคะหลวงพ่อใหญ่อะไรประมาณนี้ครัซึ่งคุณผู้ชมที่ชมตอนนี้นะครับมีมาจากต่างประเทศด้วยขอบคุณมากที่ชมเรานะครับ แล้วก็ขอบคุณที่เป็น f อเราสามารถอธิษฐานจิตตอนนี้ได้เลยได้เลยครับท่านจากตัวสัาท่านนึกถึงวัดศรีมงคลใต้จังหวัดมุกดาหาร<ช>พูดได้ชัดชแล้วทุกคนคือสามารถเขาเรียกว่ากําหนดจิตตรงนี้ได้คือจิตเราย้ายไปตรงไหนก็ได้นี้วิทยาศาสตร์มากนะครับใช่ค่ะเราย้ายไปตรงไหนก็ได้ในโมโหเรนนี่คือการส่งเป็นคลื่นสัญ,ญญาณของเราเป็นเสาสัญญาณของเราที่จะส่งไปข้างหน้านะครับเพราะเวลาเพ่งความคิดความรู้สึกต่างๆองค์ความรู้หรืออะไรต่างๆ,ๆ เรามาจากตรงกลางหน้าผากอยู่แล้วโอเค okay. อ่ะที่ทางถ้าเป็นหถ้าเป็นพระก็จะเป็นเรื่องอุณานโลอของเราก็จะเป็นในยได้ของจกกักรตาที่สามนะคะตรงจกกักรกรตรงนี้จะเป็นจุดเปิดพลังงานแล้วก็รับพลังงานก็คือจากตรงหน้าผากตรงกลางโอ้มีแฟนคลับจากจากฝั่งโน้นด้วยสบายดีสบายดีสดีเด,ดะด <laughs> <laughs> อ่ะกรับ ตั้งจิตหรือขาตรงนี้นะครับเมื่อกี้เรากลับแล้วนะครับแต่เราจะบอกให้ให้เพื่อนๆรู้ว่าพอตั้งจิตปุ๊บเพ่งพลังความตั้งใจของเราตรงนี้ส่งไปหาท่านแล้วนึกถึงพูดถึงท่านนิดหนึ่งพอไปแต่ละที่ถ้าเราศึกษาเนี่ยจะดีมากว่าแต่ละที่วัดชื่ออะไรพูดให้ชัดเจนหลังจากนั้นยังไงต่อครับ พูดชื่อวัดชัดเจนแล้วไงต่อครับกําหนดจิตว่าขอเปิดตาเปิดจิตเปิดปากเปิดใจนะคะขอรับพลังงานที่เป็นพุทธภูณพลังงานเป็นมงคลแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่นะวัดมงคลใต้สถานที่อย่างนี้แต่หลวงพ่อใหญ่ขอให้ขห้าพเจ้าจงอะไรก็อธิฐานไปว่าจะเลือลเล่อนลุ่งเรื่องํารวยสุขภาพก็ขอให้จงหายจากการเจ็บป่วยได้ไข้นะคะ<ม>บางคนมีอุปรสรรคในชีวิตในการงานทําไมการงานเหนื่อยเหลือเกินทําไมปัญหามีเยอะเหลือเกินอนธิฐานจิตในวันนี้ได้เลยค่ะ ค่ะคุณไม่ได้มาวันนี้เรามาแทนทุกท่านแล้วนะคะครับทำบุญได้นะครับพร้อมกันได้เลยอันนี้คือ 5G สุดๆนะครับไม่ต้องรอถึง2ปีนะเพื่อน 5G สุดๆเราสามารถทำบุญได้แล้วตอนนี้เลยนะครับตั้งจิตธิษฐานนะครับขณะที่เราอยู่เราก็จะดีเทคได้เรื่อยๆนะครับเราดีเทคได้เรื่อยๆเลนถ้าเลนเห็นภาพอะไรอย่างเงี้ยเลนบอกเราได้เลยนะเพราะว่าตาของเรามองไม่เห็น ท่านนั้นนะครับที่เลยเล่าให้ฟังแล้วก็เป็นมูลค่าทั้งหมดเจ็ดองเทมาพูดใกล้ไมค์เดี๋ยวครับอ่าต่อครับก็คือเรนเนสิเรชิดเลยครับเรนชิดได้เลยอย่างที่ตรงนี้ค่ะแล้วก็มีสวยงามมากเลยเห็นไหมคะเรนชิดชิดนิดเดียวครับเรียนคุณผู้ชมมองตรงนี้ครับอ่าอย่างไรต่อเรนชิดตรงนี้เลยเอาตรงนี้นะคะครับผมอย่างมันจะสลับซ้ายกว่าอ่าครับอย่างตรงเนี้ยค่ะเรนเห็นสิ่งสิทธิ์ที่คอยดูเนี่ยค่ะก็คือเรนเห็นสิ่งสิทธิ์ที่คอยดูแลปกปักรักษานะคะก็คือเป็นใส่จุกะเบน สีขาวแล้วก็พกพกผ้าสีขาวแล้วก็มีสร้อยสองวานเป็นเงินเงินค่ะแล้วท่านก็ไม่ใส่รองเท้าท่านก็จะเป็นผู้ชายหน้าเข้มเข้มมีคราวนิดนึงนะคะหน้าตาดีมากค่ะท่านคอยดูแลปกป,กปักษาศีกิจที่นี่และด้านนี้นะคะก็เป็นศีกิที่คอยดูแลองค์หลวงพ่อใหญ่แล้วก็พระตรงกลางเน,น,นี่ยค่ะถามเลนนยด่ยเวลาเราตั้งจิตจะมีตรงนี้ด้วยแล้วก็มีฝั่งนี้ด้วยค่ะเลนครับถ้านี่ถ้าเราตั้งจิตอธิษฐานนะครับพี่เจย์อยู่เพื่ออ ถ้าเราตั้งจิตอธิษฐานครับแล้วท่านจากหน้าตาท่านจะเป็นยังไงครับนี่ท่านทําอะไรอยู่ครับคือเราสามารถแผ่บุญให้กับท่านได้เพราะว่าท่านเป็นเหมือนเทวดาที่คอยดูแลปกปักรักษาในสถานที่แห่งนี้ตอนนี้ท่านทำอะไรอยู่เดินชี้ฝักชีพไหนเนี่ยค่ะท่านอยู่ท่านอยู่ตรงนี้ค่ัท่านอยู่ตรงนี้ค่ะท่านก็คือเหมือนนั่งยืนสงบนิ่งค่ะแล้วท่านก็แบบเหมือนพนมมือแล้วก็เหมือนเหมือนยกบุญให้กับเราค่ะอยากให้ท่านจับบวยพรผมได้ไหมอยากท่านท่านจะทำไง งี้ยท่านอยู่นี่เรนเรนไปอยู่นู้นเดี๋ยวให้ท่านควยพรพี่หน่อยขออนุญ,ญาตนะครับคุณผู้ชมครับผมขออนุญ,ญาตเป็นตัวแทนของผู้ชมนะครับเ,เพื่อนๆทุกท่านที่ชมกันอยู่ไลฟ์สดตอนนี้นะครับผมขออนุญ,ญาตเป็นตัวแทนนะครับส่งจิตมาที่ผมแล้วเดี๋ยวให้ท่านอุยพรเคาะกระโหลกหรืออะไรก็ได้นะครับโก๊กให้มีบารมีทั้งทางร่างทางธรรมนะครับสาธุนะครับ คือพลังงานในร่างกายที่บวยเยอะค่ะแต่ว่าท่านยังอยู่ข้างๆอ๋อและท่านแบบแบบว่าท่านอวยพรได้ไหมครับอย่างการเราที่บวยถอยเอามันอ,อย่างานั้นในเครื่องจับไม่ได้แล้วค่ะแต่ว่าท่านอยู่ตรงนั้นนะที่บวยท่านเอามือจิ้มที่ตรงกางจัก,กัดที่บวยอยู่นะคะที่บวยกำหนดจิตรับเลย พลังงานของมนุษย์จะแรงกว่าพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะล,ล,ล่างๆเขาเลยพอลังที่บวยไงไม่อันนี้คืออยู่กับความเชื่อนะครับโปรดใช้โปรดใช้วิจรยารณญาณในการรับชมถ้าพี่บยวยเดินออกมาก็จะเห็นอ่ะโอเคเดินมา,าเห็นแล้วก,ก็จะเห็นหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวปรากฏขึ้นมาฝั่งนีง้เหมือนเดิมค่ะคือท่านอยู่ตรงนั้นละค่ะอืม ส,สาธุเต็มไปหมดนะครับเดี๋ยวนี่เป็นเพียงแค่วัดศรีมงคลใต้นะครับจุดแรกจุดที่เราตั้งใจมาคือริมแม่น้ำโขงใช่ค่ะเดีครับเรนเป็นศาลเจ้าแม่ศรีสองนางค่ะหรือศาลเจ้าแม่สองพี่น้องนั่นแหละค่ะครับก่อนมาก่อนที่เราเข้ามาพราะโบสดเดี๋ยวคุณกิดถอดได้เลยครับระวังมองให้ดีอ่านี่นี่ลูกชายของผมนะครับนี่ลูกชายของผม ผูชายจัดเจมนะครับไปมาทั้งครอบครัวคือก่อนเรามาปุ๊บเรนทำไมเราถึงห oh, ้ามข้ามธรณีประตูคือห nice. ้ามเหยียบเพราะอะไรครับคือโบราณท่านถืออยู่แล้วทุกคนก็น่าจะทราบอยู่แล้วว่าธรณีประตูเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากเวลาเดินห้ามเหยียบเลยค่ะถ้าเหยียบแล้วจะถือว่าเป็นการหมิ่นอำนาจแล้วก็หมิ่นของเจ้าบ้านเจ้าเรือนคือดูถูกท่านอาหาตรงๆค่ะจริงๆใช่ไหมเด็กๆที่เหยียบอาจารย์พี่ไม่เห็นมีเกี่ยวอะไรเลยจริงๆนะเรนเคยโดนถีบตกบันไดไปแล้วค่ะเพราะเหยียบเพราะเหยียบไงครับ ก็แต่ก่อนก็เหมือนเด็กๆเหมือนกันทำไมเป็นอะไรขาเราก็สั้แล้วเราก็เด็กเ้ก็เหยียบเบไปเหยียบมาใช่ใช่ใช่่าเลยฝ่าาเลย้ชมชนี่เลยเห็นดน้ออกทางนู้นใช่หมออกทางนู้นไคุยกิจอ้อมาตรงนี้อ่ากิอ้อมอีกประตูนึงอ่าผู้ชมมาครับให้ให้ทานผู้ชมได้ชมนิดนึงนะครับนี่ครับเฝ้าประตูซ้ายขวาเลยครอยู่ซ้ายขวาประตูทางออกเลยครับ ซ้ายขวาจริงๆครับพี่เออเนออ่อเออท่านแต่งตัวอะไรครับเรนแต่งเป็นชุดโบราณค่ะเห็นกำแพงข้างๆเนี่ยค่ะหนามากกำแพงไหนไหนแบบนี้แหละแบบนี้เลยเหรอโอ้นี่เลยเหรอนี่เหรอแบบนี้เลยนี่ครับโอ้โหแบบนี้เลยเหรอเรนค่ะแบบนี้เลยค่ะโอ้แพงลงมาครับท่นเออโอ้สุดยอด หน้าที่ของท่านคืออะไรครับคอยดูแลเข้าวัดแห่งนี้แล้วก็ประตูบานนี้ค่ะอย่างนี้พวกวิญญาณผีสัมภเวสีจะเข้ามาไม่ได้ใช่ค่ะย้ำอีกทีว่าตอนนี้นะครับแสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นใครทำดีไม่ดีท่านเห็นใช่ไหมครับท่านเห็นค่ะใครละโมบลงมาท่านรู้ท่านทราบอ้าวไปทุกเราทำเลยท่านก่อนได้ฮะเบรกเลยเลยผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเบรกประมาณ15ถึง20นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหว้ แม่สีสองพี่น้องนะครับของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวมุขดาหารแม่ให้อ,อถอมาและดูสิว่าท่านมีพุทธคุณอะไรบ้างโอเคครับผมเดี๋ยวกันมาครับ